สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเพจ OK แอร์ รถยนต์ทุกท่านครับ วันนี้ผมมีเคสตัวอย่างครับของโตโยต้าอัลติสครับผม ลักษณะคือเร่งไม่ขึ้นครับผมเร่งการขับขี่ก็ขี่ได้ปกติครับ แต่เร่งไม่ติดเท้าครับเร่งเหมือนลักษณะสูบทำงานไม่เต็มที่ครับรอบตกครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับผม ติดเครื่องได้เลยครับ อ่าครับแล้วเปิดแอร์ครับ อ่ารอบตกเลยครับรอบตกเครื่องสั่นนะครับตอนนี้ รอบตกเครื่องสั่นครับ เดี๋ยวจับ โอ พี ดี ก่อนครับผม ตอนนี้รอบตกเครื่องสั่นนะพี่น้อง อ่ะ จับ โอ พี ดี ครับผม โตโยต้าครับ โหลดโค้ด ตอนนี้โค้ดของกล่องครับไม่ครบไม่พบโค้ดนะครับผม ตอนนี้เช็คไม่พบโค้ดนะครับผมมีวิธีเช็คครับเช็คเบื้องต้นง่ายๆครับผม นี่นะครับ สำหรับคนไหนที่เป็นนะครับสำหรับ Toyota Altis สองพันสิบ นะครับวิธีเช็คนะครับสูบมันจะมีอันนี้คือคอยหัวเทียนนะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ครับตอนนี้เครื่องสั่นนะครับเช็คเบื้องต้นนะครับเราแกะออกทีละสูบครับ แกะคอยออกทีละอันครับ อ่ะสังเกตเครื่องจะสั่นนะครับ แล้วเสียบเข้าคืนได้ครับ อ่าอันนี้เครื่องหายสั่นครับอันนี้สูบนี้ไม่มีปัญหาครับ อ่าตัวที่สองนะครับ ตัวที่สอง อ่ะ ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรครับ นิ่งเหมือนเดิมสั่นเหมือนเดิมครับ ใส่คืน อ่าเหมือนกันครับลักษณะนี้สูบสองมีปัญหาแล้วครับมาดูสูบที่สามนะครับ คอยคอยตัวที่สามนะครับผม อ่ะสั่นนะครับ สั่นนะครับใส่คืนหายสั่นครับ ตัวที่สี่ครับ สั่นนะครับใส่คืน ใส่คืนหายสั่นครับ ตอนนี้อาการเบื้องต้นเราสันนิษฐานได้เลยครับตัว คอยตัวนี้คอยมีปัญหาครับ คอยกับหัวเทียนมีปัญหาครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราเอาคอย มาเปลี่ยนเลยครับ คอยตัวเนี้ยคอยตัวที่สามมาสลับใส่ตัวนี้ครับถ้าหายก็แสดงว่าคอยเสียครับผม ครับผมตามไปดูครับ ครับทำการสลับคอยดูนะครับผม เอาของสูบสองกับสูบสามมาสลับกันครับผม ดูว่าคอยตัวจะเสียจริงหรือเปล่านะครับสลับกันเลยครับผม เอาละครับ หลังจากสลับแล้วครับเสียบปลั๊กเหมือนเดิมครับผม นะครับตอนนี้คือเราเอาสูบสามมาสลับใส่ สูบสองนะครับ ตอนนี้เราสลับกันนะครับผมไปติดเครื่องได้เลยครับ หลังจากติดเครื่องนะครับชักปลั๊กดูเลยครับ ตัวนี้ที่เคยชักปลั๊กแล้ว มันไม่สั่นนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนคอยดูแล้วครับมันจะสั่นหรือเปล่าครับ อ่าตอนนี้สั่นแล้วนะครับผมสั่นแล้ว ใส่ขึ้นครับ หายสั่น ลองเอาตัวนี้ครับที่เราสันนิษฐานว่ามันเสีย อ่ะนิ่งครับ ตอนนี้เราการันตีได้เลยว่าคอยครับผมตัวคอย คอยอ่าหัวเทียนครับตัว ตัวนี้เสียแน่นอนครับทำการเปลี่ยนครับผมจบแน่นอนครับ แล้วครับพี่น้องตอนนี้ช่างก็ทำการเปลี่ยนคอยเรียบร้อยครับผม ตัวที่เราสันนิษฐานตัวนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเสียแน่นอน ก็เปลี่ยนคอยคอย สูบสองออกครับเดี๋ยวติดเครื่องดูนะครับผม ครับก่อนติดเครื่องครับก็เสียบ โอ พี ดี ครับเช็คก่อนครับ ตัวนี้จะขึ้นรหัสศูนย์สามห้าหนึ่งครับเป็นตัวคอยนะครับผม คอย คอยที่เราถอดออกครับมันจะขึ้นโค้ดครับผม ตัวที่เราถอดถอดออกทั้งหมดเราทำการลบ ลบก่อนครับผม อ่าครับลบเรียบร้อย นี่คือการลบนะครับ ลบเสร็จแล้วก็ปิดสวิตช์ค้างไว้สิบวินาทีครับผม สำหรับเครื่องมือที่เราใช้ลบตัวนี้นะครับผมของ เจ พี เจ็ดร้อย ครับ ตัวจับ โอ พี ดี ครับตัวสัญญาณกล่องสามารถลบได้ตรวจอ่านค่าได้ครับผม หลังจากลบเรียบร้อยครับ ติดเครื่องครับผม ครับตอนนี้เครื่องก็เร่งเร่งขึ้นปกตินะครับ รอบไม่ตกครับเร่งติดติดติดตีนเราได้ครับ เครื่องเร่งติดตีนครับผม ตัวนี้เป็นอาการยอดฮิตของ Toyota Altis สองพันสิบ ครับผม อ่ามีเป็นประสบการณ์ความรู้สำหรับเพื่อน ช่างทุกคนนะครับ คนที่รู้แล้วก็ขออภัยครับคนที่ยังไม่รู้ก็เป็นแนวทางครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เป็นนะครับที่ใช้รถรุ่นนี้ครับสามารถเอาไปเช็คเบื้องต้นได้ครับด้วยตัวเองครับผมขอบคุณครับขอฝากหน่อยนะครับสำหรับ OK แอร์ รถยนต์ บ้านกวดนะครับผมเบอร์โทรติดต่อครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สาม เก้า สี่ขอบคุณครับ